เส้นทางของสาวๆก็ต่อเนื่องมาประมาณสัก10อัลบั้ม11อัลบั้ม
10
จนมาถึงจุดอิ่มตัวไหมกับ
อิ่
ดอกไม้ของน้ำใจ
มมาก
ตอนนั้นยังไงพี่
เบื่อ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกับธรรมดามันเป็นเรื่องปกติ10 ปีทุกอย่างทำด้วยกันไปไหนมาไหนด้วยกันกินนอนด้วยกันทำเพลงก็ต้องทำด้วยกันพอมันเริ่มโตมันก็จะเริ่มมีความต่างใช่ไหมฮะว่าแต่ละคนชอบแนวไหนเริ่มมีความรู้สึกแบบไม่อยากเต้นเริ่มมีความรู้สึกไม่อยากเป็นเด็กกระด้องกระแดงอยากเป็นสาวแต่ทีนี้เราไม่ได้อยากเป็นสาวแบบอยากโป๊เปรี้ยวอะไรอย่างนั้นแต่มันเหมือนกับพอเราอยากเป็นสาวแล้วมันยังถูกตีกรอบว่าต้องเป็นเพลงเด็กก็เลยแหกด้วยการนุ่งกระโปรงบานนุ่งคือผูกโบผูกอะไร
อืม อืม อืม
เยอะไปเลย
อืม
เป็นการหาทางออกทีนี้พอมันเยอะปั๊บมันก็จะมีสองส่วนคือคนที่ชอบอย่างเช่น
อืม
เทยทั่วไทยอะไรเงี้ยชอบอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะรู้สึกว่าเราแรงดีเราเป็นไอดอลของเขาแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนฟังทั่วไปก็จะรู้สึกว่าสาวๆเป็นอะไรทำไมแต่งตัวแบบไม่เหมือนเมื่อก่อน
<laughs> ครับ ครับ อืม อืม
ไม่คนละสีน่ารักน่ารักทำไมมานุ่งกระโปรงบานมาใส่วิกใส่อะไรก็เริ่ม
อาจจะบอกไม่ใช่อะอย่างงี้ประมาณนั้น
แบบไม่ใช่ไปเรียนแบบญี่ปุ่นหรือเปล่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่า
ครับ
เฮ้ยถ้าเราตั้งใจจะทำอะไรให้มันใหม่ๆให้มันแบบมีสีสันแต่กลับกลายเป็นมองแบบนี้
อืม
เราไม่ทำดีกว่า
นะก็คือในช่วงอัลบั้มสุดท้ายก็คือดอกไม้น้ำใจเนี่ยก็เริ่มจะแยกย้ายกันแล้ว
ดอกไม้ของน้ำใจ เริ่มแยกย้าย
มีการคุยกัน3คนไหม
คุยกันตลอด3คนไม่ได้ทะเลาะกันก็คุยกันว่าเอายังอ่ะเอายังเราจะเลิกยังตอนนั้นพี่แอมก็ไปเขียนเพลง
พี่แอมเริ่มเขียนเพลงแล้ว
เริ่มไปเขียนเพลงให้แกรมมี่แล้วตัวพี่แหม่มเองก็เริ่มแบบเอ๊ะจะเอายังไงกับชีวิตดีเริ่มเรียนปริญญาโทบ้างเริ่มจะหาทางเรียนปริญญาโทพี่ปุ้มก็เรียนจบแล้ว
ครับ ครับ อา อือฮึ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอาเถอะแล้วเราไม่บอกใครเลยนะเราไม่บอกผู้ใหญ่เราไม่บอกใครขึ้นเจ็ดสีคือสัญญากับคุณระยะเนี่ยเป็นสัญญาใจ
เอ๊ะมีเซ็น contract สัญญาไหมครับพี่ อ๋อ
ด้วยความที่เคารพรักกันนะคะมันก็เหมือนช่วงหลังๆเราไม่เซ็นอะไรกันมากแล้วอ่ะแบบ
ครับ
ก็คืออยู่กับคุณระยะแต่ตอนจะเลิกเนี่ยด้วยความที่เป็นเด็กแล้วด้วยความที่แบบอย่างที่บอกอ่ะคืออาจจะ
อืม
suffer เสียใจว่าแหมพอไม่รักกันแล้วทำอะไรก็ผิดไปหมด
อืม
แต่งตัวเปรี้ยวก็ว่าผิดอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบเราอย่าทำกันแล้วเลย
อืม
ก็เลยขึ้นเวทีเจ็ดสีคอนเสิร์ตจริงๆเป็นเวทีโปรโมทอัลบั้ม อี3ตัวนี้ประกาศเลิกวง
โดยที่คนอื่นไม่รู้มาก่อน
<laughs> ไม่มีใครรู้ ทุกคน <laughs> เจ็ดสีส่งข่าวมาจับสัมภาษณ์เดี๋ยวนั้นเลยประกาศยุบวงกลายเป็นอย่างนั้นไป
อานะครับแล้วตอนนั้นเรามีจุดยืนไหมครับว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นคนที่ชอบเพลงแนวไหนอย่างพี่แอมอาจจะเป็นออกจะแนวร็อกๆนิดหนึ่งกลิ่นอาย
เราก็ยืนนะเราก็ยืนนอนเดินก็ปกติอ่ะก็เหมือน
โอ้โฮ
<laughs> พาง
<laughs> ของพี่แหม่มก็อาจจะเป็นป๊อปๆไหมใสๆ
ตอนนั้นไม่เรียกว่ามีจุดยืนเรื่องเพลงแต่เรียกว่ามีจุดยืนในแง่ของการที่จะเป็นนักร้อง
อือฮึ โตขึ้นเราโตขึ้น
ว่าพี่แอมก็จะโฟกัสที่การเขียนเพลง
อืม
จะหาทางเป็นคนเขียนเพลงร้องเพลงเพราะเขาเก่งทางนั้นตัวพี่แหม่มเองเนี่ยชอบร้องประสานเพราะฉะนั้นก็จะมาร้องประสานเสียงให้กับนักร้อง ค่ายอื่นๆเรียกว่าทั่วราชอาณาจักรตอนนั้น 80% เสียงร้องประสานเป็นพัชริดา
อืม อืม
อรวรรณอย่างเงี้ย
อืม
ฝ่ายพี่ปุ้มเนี่ยเขาก็เริ่มแบบเป็นนักร้องอาชีพด้วยการร้องเพลงกลางคืน
อ๋อฮะ
ทีนี้ด้วยการที่ต่างคนต่างแตกลายไปคุณอรวรรณก็ไปร้องกลางคืนพี่แจ้เห็นเข้าตาก็ชวนไปทำปุ้มลีลาป่านนี้
ลีลาอ๋อ
เขาจะมาหรือเปล่า
แต่ป่านนี้พี่ปุ้มอยู่ไอซ์มันก็แล้ว
เขา แน่นอน ก็มันป่านนี้
<laughs> นะ นะเมื่อกี้ลืมถามอย่างหนึ่ง10 ปีที่อยู่รถไฟดนตรีเรื่องของความรักมันจะแตกต่างจากยุคนี้พี่กับ
อือฮึ
เรามีกุ๊กกิ๊กความรักในยุคนั้นไหมพี่
ยังไงล่ะ
มีแฟนไหม
มีผู้หญิงนะไม่ใช่ทอมไม่ใช่ผิดปกติ
ไม่ใช่ เปิดตัวไหมว่านี่แฟนฉัน
เปิด
จริงเหรอ
เป็นแฟนกับคุณสามีพี่หนึ่งนะคะ คุณกิติพงษ์เนี่ยก็ตั้งแต่อายุ18ตอนเป็นสาวๆช่วงปลายๆยืนยง
โอ้โห รักยืนยงมากพี่ปั่นขอยืมพี่ปั่นมาเลยรักยืนยงจริง
ใช่ไม่หรอกมัน
กี่ปีอะพี่
ไม่รู้จะหาใครแล้วไง
<laughs> โอ้ยอารมณ์เสีย
<laughs>
20 กว่าปีเนาะ
ก็ตั้งแต่อายุ18อ่ะจริงๆถ้าเอาเวลาที่คบกันคือ30
อืม
ก็ความกุ๊กกิ๊กมันก็สมัยนั้นก็คือโทรศัพท์คุยกัน
อืม นะฮะอ่ะก็ถือว่าเรา มาแค่ไม่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยกับชีวิตของพี่แหม่มนะฮะ
เหรอ
เราต้องหยอดก่อนแล้วกันอย่าลืมนะฮะใครที่ติดตามรายการอยู่นะครับเรามีของหายากครับนี่คือเทปคาสเซ็ตนะฮะอัลบั้มหนึ่งของพี่แหม่มตอนที่อยู่ RS นะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังคงอยู่แต่ว่าในบทบาทของ
ค่ะ
ผู้บริหาร
<laughs>
ใช่ไหมฮะต้องเป็นผู้บริหารเจ้าหน้าที่อาวุโส
เบ๊ เจ้าหน้าที่บริหารอาวุโส
นี่นะฮะอ่ะอยากจะรู้นะฮะถามว่าเพลงแรกที่พี่แหม่มมาทำงานกับ
เยอะแยะ
RS นะฮะชื่อเพลงอะไรถ้าคุณตอบว่าทิ้งให้พิมพ์ A ครับถ้าตอบว่า
เก็บ
เก็บไว้ที่เดิมให้พิมพ์ B ครับแล้วส่งมาที่ 4747777 นะฮะแล้ววันที่ 8 มีนาคมเราจะมาเฉลยกันว่าใครจะได้ไปนะครับเทปอัลบั้มนี้นะฮะพร้อมกับลายเซ็นของพี่แหม่มทั้งหมด2รางวัลทั้งหมด2คน
พี่มีอีกอัลบั้มหนึ่งให้ไง
ใช่ อ๋อ
พิเศษคือคนละอัลบั้มนะได้2 อัลบั้ม
พิเศษ โอเค ได้นะฮะอ่ะเรามาคุยกันต่อดีกว่าฮะเกี่ยวกับเรื่องของ สาวๆ
ค่ะ
นะฮะยังติดต่อสื่อสารยังพูดคุยกันจนถึงปัจจุบัน
อุ้ยติดต่อ
อืมพี่แอม
จิกตีด่าทอรักกันตบจูบตลอด
พี่แอมก็อยู่ฝั่งอโศกก็ยังทำงาน
พี่ แอมอยู่ฝั่งอโศกเราอยู่ฝั่งลาดพร้าวพี่ปุ้มก็มาฝั่งลาดพร้าว
ครับผม
แต่ว่าในความเป็นครอบครัวไม่มีฝั่ง
อืม
เราคือพี่น้องเราไม่ใช่พวกแบบเพื่อนที่มารวมตัวกันร้องเพลงเพราะฉะนั้นทุกวันนี้สื่อสารกันตลอด
ครับ อืม คือต้องบอกว่าสมัยเนี้ยมันค่อนข้างจะ เบาลงแล้วกับการแยกค่ายบางทีก็อาจจะมาเจอกันบ้างแต่ก่อนนี่โอ้โฮชัดเจนนะพี่เนาะอโศกลาดพร้าวชัดเจนมากอะ
อืม อืม ค่ะ คือพี่ว่ามันเป็นเรื่องของคนทำงานมากกว่าแล้วก็ไปแอคใส่กันแต่จริงนักร้องไม่ค่อยมีตัวนักร้องเนี่ยเจอกันที่ไหนนะก็กระโดดกอดคอกันเพราะว่ามันเห็นหน้ากันอยู่แค่นี้ค่ะ
ธุรกิจ ธุรกิจ เพื่อนกัน อืม ครับผมนะอ่ะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของการปิดฉากสาวๆแล้วประมาณสัก3
อืม อืม
3 3 4มาต่อที่เรื่องของการเข้า RS
ค่ะ
พี่แหม่มมาเข้า RS ได้ยังไงพี่
ก็ฟลุกอีกค่ะ
อา
ก็ตอนที่ไปร้องประสานเสียงให้ชาวบ้านชาวช่องอ่ะก็ได้มาร้องเพลงประสานเสียงให้ทาง RS กับพี่จิ๊บมงคลพัฒน์ทองเรือง
โอ้พี่จิ๊บ
ตอนนั้นพี่จิ๊บเป็นโปรดิวเซอร์ ที่แบบดูแลงานเพลงทั้งหมด
ครับ
ก็มาร้องประสานให้คุณทัศน์ให้พี่บดินทร์ดุ๊ก
โอ้โฮ
ให้
พี่อย่าบอกนะพี่ร้องเพลงนิยายน้ำเน่าเนี่ยพี่ร้องไหม
<laughs> ไม่รู้ว่ามันเยอะไปหมดเลยอะตอนนั้นอะ
นิยายน้ำเน่านี่ของพี่ดุ๊ก
ไม่รู้ว่าไฮจงไฮแจ็คอะไรช่วงนั้นอะประสานให้เขาเละเทะไปหมดเลยอะ
อ๋อ เรามาจ๊ะเอ๋ในส่วนของการคอรัสก่อน
มาคอรัสพี่จิ๊บรู้อย่างนั้นก็เลยเออเหรอเอ้ยงั้นมาร้องเพลงละครไหมก็จริงๆแล้วก็คือคุณเฮียฮอค่ะคุณสุรชัยแหละสั่งว่าถ้าแหม่มเขาว่างๆอยู่เอาเพลงละครให้เขาร้องสิ
ครับ อืม
เราก็ได้ร้องเพลงละครตอนนั้นรู้สึกจะเป็นเพลงละครที่ คู่กับพี่ทัศน์อะประมาณอะไรดาวบนดินดินอะไร
ดาวแต้มดินอะไรเงี้ยประมาณหนึ่ง
พวกนั้นอะอะไรพวกนั้นนะคะแล้วก็ได้ร้องเพลงละครกับ
ครับ
RS ประมาณสัก2เพลง
อือฮึ
จากนั้นก็ถูกเรียกคุยว่ามาทำเพลงกันเถอะ
ครับผม
ก็นั่นแหละค่ะได้เป็นการปะกับเฮียฮอเป็นครั้งแรกแล้วก็พอคุยกันตอนนั้นก็รู้สึกทึ่งรู้สึก
เป็นจุดเริ่มต้น ครับผม
ก็เชื่อถือศรัทธา ในความคิดของเฮียฮอนะคะก็เลยตกลงเซ็นสัญญา
ซึ่งตอนนั้นพี่แหม่มมาอยู่ RS ก็เป็นในนามของบริษัท RS 1992
RS 1992 จำกัดยังไม่มหาชน
จำกัด ยังไม่มหาชน
มีตึกเดียวในซอยลาดพร้าว15มาถึงงงโหใหญ่โต
ตึกเดียว ใช่
แล้วก็เป็นผู้หญิงคนเดียว
ตอนนั้นถามเลยว่าพี่แหม่มคือเบอร์แรกไหมฮะศิลปิน จริงๆอะตอนนั้นมีรวมดาวก่อนแหละ
คือรวมดาวเขามีเป็นรุ่นเดียวกันกับสาวๆแล้วเขาก็หยุดไปแล้วพอหยุดไปมาเป็น1992เนี่ยเฮียก็เริ่มจากนักร้องผู้ชาย
ถูกเปล่า แยกไป อาๆครับ อืม อาใช่
เท่าที่ถามก็คือเหมือนกับแบบหนึ่งคือตอนนั้นรู้สึกถูกโฉลกกันดีแล้วก็ผู้ชายไม่ค่อยมีเรื่องจุกจิก
ครับ
ก็
พี่กับนุกใคร ก่อน
จริงๆนุกอะมาก่อนนะคะแต่ว่าเหมือนกับเขายังไม่มั่นใจว่าถ้าปล่อยผู้หญิงใหม่ออกไปแล้วจะโอเคไหมแบบเหมือนกับ
เออ
RS มีแต่นักร้องผู้ชายแล้วออกมาแต่ละคนก็ดังก็เลยทำให้รู้สึกว่าไม่กล้าทำผู้หญิงทีนี้เผอิญพอเราเข้าไปปั๊บเฮียเขาก็มีความรู้สึกว่า
อืม
ปล่อยเพลงที่เราเอามาร้องอ่ะเพลงของศิลปินรุ่นเก่าๆแล้วเราเอามาร้องใหม่เงี้ยเขาก็ให้เราร้องพอเราร้องเสร็จปั๊บมันโอเค
อืม อืม
เฮียก็เลยมั่นใจว่าจริงๆแล้วผู้หญิงผู้ชายไม่ต้องกลัวหรอกถ้าเพลงมันดีมันก็โอเค
อืม จนมี
ก็เลยเป็นนุกต่อมา
อ๋อโอเคแล้วก็พี่แหม่มมาอัลบั้มแรกคือผู้หญิงมีฟัน
ฝัน
<laughs> พี่ว่าจะไม่แก้เสียแล้ว
ตบด้วยซีดีสาวๆรวมฮิต
<laughs> ผู้หญิงมีฝันมีเพลงเป็นเพลง cover
cover เพลงของคุณอิทธิพลังกูลเพลงของ
เพลงที่ Outsider
พี่แทน Outsider เพลงทิ้งเนี่ยนะคะเพลงของพี่เจี๊ยบพิสุทธิ์ทรัพย์วิจิตรของทุกคนที่ดังๆอยู่ตอนนั้นรอยรงรอยร้าวอะไร
ครับผม อืม ถือว่าโอเคไหมกับการเริ่มต้นกับ RS
โอเคมากไม่อยากเชื่อเพราะตอนตัวเองมีความรู้สึกว่าถ้าเริ่มก็น่าจะทำอัลบั้มใหม่แต่เฮียบอกเชื่อเฮียสิ
เออ
เอาเพลงของผู้ชายมาร้องแล้วเพลงแบบอย่างเงี้ยทำเป็นอะคูสติกเพราะๆผู้หญิงร้อง
ฟังสบายๆ
เราก็จริงเหรอเราจะร้องสู้ของเก่าได้เหรอเราแบบของเก่าเขาดังๆทุกเพลงเงี้ยแต่ปรากฏว่ามันกลายเป็นอีกกลิ่น
ตอนนั้นพอจะจำได้ไหมพี่ตัวเลขกลมๆ
หนึ่ง
กี่ม้วนอะ ก็น่า
400,000
เยอะนะถือว่าเยอะมาก
400,000สรรพากรไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายนะคะจ่ายถูกต้องตาม
<laughs>
หลักฐานทุกสิ่งอย่างนะคะ
ครับผมนะฮะอันนี้เดี๋ยวค่อยพูดถึงอันนี้เป็นในส่วนของ โอ้ยอันนี้หลังๆละในส่วนของแผ่นเสียง
เหงื่อแตกซิกเลย
อัลบั้มหลังละนะฮะแล้วถามต่อดีกว่าแล้วก็มาที่ RS Unplugged ไหม
อ่ะใช่ เป็น unplugged
RS Unplugged ก็จะเป็นเพลงแนว Unplugged
ก็แนวเดียวคล้ายๆกันกับผู้หญิงมีฝันแต่ว่าจะมีตรงว่าเครื่องดนตรีชิ้นต่างๆเนี่ยจะไม่มีแบบพวกเครื่องไฟฟ้าหรืออะไรเลย
ครับผม
ค่ะก็ทำกันจริงๆแล้ว
แล้ว
unplugged ได้ทำกันสนุกๆนะ
อืม
เป็นการท้าทายกันเล่นๆด้วยแบบ
ขายดีมาก ขายดีมาก
ท้าทายกันระหว่างนักร้องกับเฮียด้วยซ้ำไปว่าโอ้ยเฮียว่าชุดเนี้ย ขายได้เกินแบบ500,000แน่ๆแล้วก็มีพนันกันใช่ก็มีแบบมีพนันกันด้วยแบบขำๆนะแบบว่าเชื่อไหมว่ามันจะถึงล้านถ้าสมมุติว่าใครเชื่อว่า
ว่าน่าจะถึงล้าน เออ
ถึงล้านก็รอลุ้นไปแต่ถ้าใครคิดว่าไม่เชื่อ500,000 500,000ก็น่าจะโอเคแล้วโอ้นี่ก็ขายได้เยอะแล้วนะ
อืม
มีใครบ้างทุกคนยกมือหมดเลยว่ารอลุ้นล้าน
เออแล้วก็ทำได้จริงๆ
โอ้โห
สุดๆ
ลุ้นล้านจ้าล้านเลย
นะฮะ เวลาผ่านไป <chuckles> เวลาผ่านไปนะก็มีผลงานอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเพลงละครพี่แหม่มร้องเพลงละครเยอะนะ
มันผ่านไปแล้ว ค่ะ อย่าถามนะ จำไม่ได้
เยอะ เยอะจริงๆ
เยอะจริงๆช่วงนั้นไม่มีผู้หญิงก็รอกว่าจะมีพวกคุณกรพินหรือคุณปานธนพรมาเนี่ย
นะฮะ โอ้โฮกว่าจะเกิด
ดิฉันก็รอจนเหงือกแห้งนี่ก็ร้องไป
โดยถ้าใครเป็นแฟนละครทางช่อง7ช่วงค่ำๆนะ
ฮะ
พัชริยาขวาดเรียบ
นั่นแหละ
เนาะผมแบบจะคุ้นเสียงพี่ชมพู
พี่ชมพู
กับเสียงพี่แหม่มกับเพลงละครช่อง้ 7
ก็ต องถือเป็นความโชคดีนะทำให้เราได้แบบร้องเพลงหลากหลายอย่างญาติกาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออใช่
แนวผสมแบบออกไทยๆเดิมๆซึ่งไม่เคยร้องเนี่ย
อืม
ก็ได้ร้องแล้วก็กลายเป็นว่าเขาก็ชอบกัน
ด้วยแรงอธิษฐานด้วย
ด้วยแรงอธิษฐานญาติกา
ใช่ไหม โอ้เยอะอะ ต้องไป search ดูนะฮะ
กรุณาเถอะค่ะ
มาถามถึงเรื่องของเพื่อนซี้ดีกว่าพี่พอจำได้ไหมว่าตอนที่เราอยู่กับไอซ์อะใครที่ซี้กับเราที่สุด
ฉันมาประสบพบเธอ แรกเจอฉันก็ไม่สนใจ แต่ไม่รู้ว่าเหตุอันใดจำเธอได้